สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับตั๊กกับ Take Get Boo แล้วเนาะอ่ะรีวิวอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะรีวิวรัวๆเลยช่วงนี้ห่างหายกันไปนานก็ทำรีวิว เยอะๆหน่อยละกันเนาะวันนี้รีวิวก็เป็นรีวิวแป้งเนาะเป็นรีวิวแป้งแต่ไม่ค่อยได้รีวิวแป้งเท่าไหร่เนาะต้องบอกว่าที่เลือกตัวนี้มาเพราะว่าต้องมีความสนใจในตัวตระกูลนี้ของแบรนด์นี้เนาะต้องบอกก่อนอ่ะออกตัวอย่างแรงๆก่อนเลยว่าตัวนี้ยังไม่เข้าไทยเนาะก็ซื้อมาจากใน Shopee ก่อนเลยเนาะก็เป็นตัวแป้งของแบรนด์ที่ยอดนิยมเนาะเห็นแค่กล่องนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะเดี๋ยวไปว่ากันแป้งตัวที่ว่าก็คือตัวนี้นะก็คือชื่อของเขาคือ Laneige Neo Powder นั่นก็คือแป้งของแบรนด์Laneige นั่นเองเนาะเห็นใครเป็นแฟน Laneige ก็เห็นสีประมาณนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันคือ Laneige ในตระกูล Neo เนาะคือในตระกูล Neo เนี่ยหรือว่าที่เขาทำแพ็กเกจใหม่เนี่ยให้มันล้อกันไปเนี่ยออกมาหลายอย่างแล้วเนาะมีตั้งแต่ cushion ใช่ป่ะที่รีวิวหมดแล้วเนาะ cushion รองพื้นเนาะแล้วก็จริงๆเขามีตัวลิปอีกตัวหนึ่งด้วยนะที่ลักษณะออกมาเป็นกระปุกสีส้มๆสีชมพูนั่นอีกอันหนึ่งเนาะที่เข้าไทยแล้วแต่ตัวนี้เป็นหนึ่งในตระกูล Neo ยังไม่เข้าไทยเนาะก็คือเป็นตัวแป้งเนาะเป็นแป้งเซตเนาะไม่ใช่แป้งผสมรองพื้นเนาะเป็นแป้งเซตเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตากันเนาะว่าหน้าตามันเป็นยังไงเนาะ อ่ะคุณสมบัติอะไรไม่รู้เลยแต่แค่รู้ว่าคือแพ็กเกจเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยให้ดูเนาะแพ็กเกจเนี่ยเขาก็จะล้อไปกับตัวตระกูล Neo เนาะเป็นสีเขียวๆมิ้นท์แบบนี้เนาะแล้วก็ลักษณะมนๆเนาะอย่างที่บอกตัวนี้ชื่อ Laneige Neo Powder สำหรับตัวราคาตั้งไม่พูดถึงเนาะตัวราคาเราไม่พูดถึงเพราะอย่างที่บอกยังไม่เข้าไทยนะสำหรับตัวนี้อ่ะแต่เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเนาะสำหรับตัวLaneige Neo Powder อาจจะจากตัวคู่มือในนี้เนาะที่เขาบอกเนาะอ่ะอย่างแรกเลยก็คือจะไม่มีปราศจากสิ่งที่ทำให้เกิดเขาเรียกอะไร ส่งผลเสียกับผิวเนาะ10 อย่างเนาะมี Animal ไม่มีส่วนผสมจากสัตว์เนาะไม่มี น้ำมันแร่เนาะ Mineral Oil ไม่มีพาราเบนไม่มีแป้ง talc เนาะไม่มีหลายๆอย่างแหละไม่มี อะไรนะน้ำหอม แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆอ่ะเป็นพวกแบบนั่นแหละเนาะก็เดี๋ยวขอให้ดูตรงนี้แล้วกันเนาะอ่ะบางตัวอาจจะไม่พูดถึงละกันน่าจะเป็นส่วนผสมเกี่ยวกับสารเคมีอะไรต่างๆแหละเนาะอ่ะทีนี้มาถึงตัวที่เขาเคลมว่ามีอะไรบ้างเขาบอกว่ามันเป็น perfect combination เนาะกับ Neo Cushion แล้วก็ Neo Foundation อย่างที่บอกว่าเป็นตระกูล Neo เนาะเขาบอกว่ามัน ใช้คู่กับพวก Neo อะไรพวกนี้มันก็จะดูเขาเรียกอะไรดูสมบูรณ์มากขึ้นเนาะแล้วก็เป็น Sebum Control ก็คือคุมความมันเนาะ คุมความมันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเป็น soft focus effect ก็คือทำให้เบลอผิวเบลอรูขุมขนเนาะแล้วก็ line smoothing effect ก็คือทำให้ผิวดูเรียบเนียนนั่นแหละเขาบอกว่าใช้ยังไงเนาะเขาบอกว่าให้ใช้เป็น step สุดท้ายของ makeup routine ของคุณนั่นแหละ หรือว่าใช้หลังการลงกันแดดก็ได้ คือวันไหนที่เราไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้แต่งหน้าเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าpick up จำนวนของแป้ง ในจำนวนที่เหมาะสมได้ด้วยพัฟเนาะได้ใช้ด้วยพัฟดังนั้นเดี๋ยวเราจะใช้พัฟเนาะ ทาไปให้ทั่วหน้าเนาะ แล้วก็when it use your hair look at the lens you can dust into the hair and อ๋อโอเค สามารถใช้กับผมได้ด้วยนะ เขาบอกว่าใช้กับผมด้วยเวลาผมมันเนาะดังนั้นก็ เขาบอกว่าแล้วก็ตัวพัฟเนาะfeature of Neo powder puff เนาะก็ถูกดีไซน์มาเฉพาะ Neo powder เนาะ เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองดูของจริงแล้วกันตัวแพ็กเกจเปิดออกมาก็จะเจอแบบนี้เนาะก็จะเจอตัวพัฟเนาะพัฟต้องบอกว่ามันนุ่มมากจริงๆแต่จะเล็กไปหน่อยนะพัฟเขาก็จะเป็นสีเขียวตามตัวแพ็กเกจอะเนาะแล้วก็มีตัวเขียนว่า Laneige ตรงนี้เนาะพัฟค่อนข้างนุ่มเนาะนี่ยังไม่ได้แกะใช้เลยนะเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะก่อน โอ้โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตลองอุ้ยมันออกมาอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลองตรงนิ้วก่อนแล้วกันเนาะเนี่ยเห็นป่ะฟุ้งเลยอ่ะ ก็ตัวแป้งค่อนข้างละเอียดนะละเอียดทีเดียวแหละละเอียดทีเดียวแหละแต่ก็อาจจะไม่ได้ละเอียดมากเลยขนาดนั้นนะเห็นป่ะได้ยินเสียงไหม เนาะก็แป้งจะเป็นสีขาวประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะอ่ะมันร่วงมาเนี่ยอ่ะเนี่ยอ่ะเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ดูนะค่อนข้างน่าจะคุมมันได้ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็ตัวแพ็กเกจเองอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาแป้งส่วนเกินออกก่อนแล้วกันเนาะมันหลุดออกมายังไงดีนะอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตใส่ลงในนี้แล้วกันเนาะ มันเกินออกมา เนาะอ่ะให้ดูก่อนตัวผลิตภัณฑ์เขาจะมีตะข่ายตรงนี้ดึงๆอยู่เห็นปะมันจะเป็นตะข่ายดึงๆเนี่ยเวลาเราเอาผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยมันก็จะได้ในปริมาณที่มันพอดีนั่นแหละเนาะอันนี้คือตัว Neo powder เนาะอ่ะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราลองมาใช้บนหน้ากันดีกว่าเนาะหน้าตัก ลง แต่งหน้ามาแล้วเรียบร้อยไม่ใช่ลงเนาะแต่งหน้ามาแล้วเรียบร้อยเนาะลงรองพื้นลงแก้มลงปากมาแล้วแต่ยังไม่ได้ลงต้องบอกก่อนนะไม่ได้ลง primer ช่วยคุมมันอะไรเลยเนาะแต่งหน้าใช้รองพื้นทาแก้มทาปากแค่นั้นจบไม่ได้ใช้สเปรย์อะไรช่วยคุมความมันทั้งสิ้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของตัวนี้เนาะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะช่วยคุมมันดีไม่ดีเอาแบบนี้เดี๋ยวตั๊กจะลงแค่ครึ่งหน้าแล้วกันเนาะลงแค่ครึ่งหน้าเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างหน้าที่ลงแล้วก็ไม่ได้ลงแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลงที่หน้ากันดีกว่าเนาะอ่ะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเนาะไม่ใช่ตัวผลิตภัณฑ์ตัวแป้งของเขาเนาะ ก็เวลากดออกมาเนี่ย ตัวแป้งก็ถือว่าออกมาค่อนข้างไม่ได้เยอะมากอะ่ะเห็นปะมันก็ได้ขนาดกำลังพอดีพอดีเนาะเดี๋ยวลงที่ครึ่งหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตลงครึ่งนี้แล้วกันเนาะ เนาะ ตัวแป้งก็ไม่ได้มีสีไม่ได้ทำให้อะไรนะตัวรองพื้นเราสีเปลี่ยนเนาะ ก็ ลงง่ายเนาะลงแล้วก็ค่อนข้างเป็นแป้งๆเลยแหละลงที่ผิวเนี่ยรู้สึกเหมือนมีแป้งฟิล์มแป้งบนที่ผิวไปเลยอะ่ะก็ถือว่าน่าจะคุมมันได้ค่อนข้างดีแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะที่เขาบอกว่ามันเบลอเอฟเฟกเนี่ยมันเบลอจริงไหม เนาะ ชอบตรงที่เวลาเรากดลงไปอะแป้งมันไม่ได้ออกมาเยอะนะ ก็ขออนุญาตลงแค่ครึ่งหน้าครึ่งนี้เนาะ ต้องบอกก่อนว่าตัวรองพื้นนะครับไม่ใช่ที่เราใช้วันนี้คือตัว Hermes เนาะ Plein Air เนาะดังนั้นมันไม่ได้ช่วยคุมมันอะไรมากอยู่แล้วดังนั้นประสิทธิภาพของตัวความคุมมันเนี่ยเราดูจากตัว Neo Powder ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยแหละเนาะว่ามันช่วยคุมมันดีไม่ดีเนาะ เนาะ อ่ะเราจะลงแค่ครึ่งหน้าตรงนี้ เนาะเห็นไหมว่าด้านที่ลงเนี่ยจะดูแบบ bright ขึ้นนิดนึงเนาะแล้วก็จะดูแบบ ดู เขาเรียกดู matte ขึ้นเนาะดู matte ขึ้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงบริเวณหน้าแก้มเพิ่มแล้วกันเนาะเขาบอกว่ามันเบลอรูขุมขนเป็น soft effect เบลอรูขุมขนเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนาะอ่ะเดี๋ยวจะดูเนาะเบลอรูขุมขนได้ดีไหม ถามว่าเรื่องเบลอรูขุมขนแต่ว่ามันเป็น blur effect ที่ค่อนข้างดีอ่ะเห็นป่ะ แต่เราชอบความ สัมผัสผิวเวลาที่มันโดน ผิวที่เราทาแป้งแล้วอ่ะ มันดูละมุนดีอ่ะมันดูเหมือนมีแป้งละมุนละมุนอยู่บนหน้า เราก็ชอบความรู้สึกนี้จังเลยเนาะ นะอ่ะดังนั้นเราจะลงแค่ครึ่งหน้าเนาะลงแค่ครึ่งหน้าก็จะเห็นว่าเป็นประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูเนาะว่าลงครึ่งหน้าแล้วเป็นยังไงเนาะอ่ะขึ้นรูปก่อนประมาณนี้ ก็จะเห็นจากรูปเนาะก็จะเห็นว่าด้านที่เราลงแป้งมันดูละมุนขึ้นเนาะแล้วก็ดู matte ขึ้นเนาะมันดู matte ขึ้นอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความคุมมันหรือช่วยคุมมันของมันดีกว่าเนาะตอนนี้นะเวลาที่ตักลงเสร็จก็คืออ่ะ ตีซะ บ่าย 3:53 บ่ายโมง53ตีสักบ่าย 2แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรากลับมาดูทีหลังจากผ่านไปสัก 5-6 ชั่วโมงแล้วกันว่าดูว่าความคุมมันช่วยคุมมันของตัว Neo Powder ตัวเนี้ย Neo Powder Laneige Neo Powder ตัวเนี้ยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะช่วยคุมมันดีหรือว่าช่วยทำให้หน้าเราเป็นยังไงบ้างแต่เบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่าลักษณะเบื้องต้นก่อนเลยเนี่ยตักชอนค่อนข้างชอบนะทำให้ผิวดู matte ขึ้นดูละมุนขึ้น ช่วยเบลอรูขุมขนได้ประมาณหนึ่งเนาะก็ถือว่าเดี๋ยวเราค่อยมาให้ดาวทีตอนหลังแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันทีตอนเย็นๆเลยแล้วกันเนาะ อ่ะทุกคนกลับมาดูผลกันดีกว่าเนาะ ก็ตัว Laneige Neo Powder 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 นะก็ตักลงด้านนี้ใช่ไหมลงเฉพาะด้านนี้เดี๋ยวมาดูผลกันอ่ะก่อนที่จะไปดูผลบอกก่อนว่าเวลาตอนนี้คือ ทุ่ม 12 นาทีเนาะเราแต่งหน้าเสร็จประมาณเกือบบ่ายสองใช่ไหมบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าหกโมงหนึ่งทุ่มก็ผ่านไปแล้ว5 ชั่วโมงนิดๆก็ถือว่าน่าจะเห็นผลแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปพูดอธิบายอะไรให้ดูรูปก่อนเนาะเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ดูอ่ะให้ดูรูปก่อนนะ รูปทางหน้านะให้สังเกตดูด้านนี้ด้านที่ลงกับด้านที่ไม่ได้ลงเนาะแล้วก็จะถ่าย close up ให้ดูด้วยทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนาะอ่ะให้ดูรูปอ่ะดูรูปเสร็จแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูที่กล้องกันอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวจะอธิบายฟังเนาะอีกทีหนึ่ง ก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะช่วงบ่ายต้องบอกช่วงบ่ายเจออะไรบ้าง วันนี้ค่อนข้างร้อนแล้วก็มีฝนตกด้วยร้อนมากแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนแต่เดินไปเอาสั่ง Grab เนาะสั่งอาหารก็เดินออกจากบ้านไปเนี่ย หน้าประตูบ้านแล้วก็เดินกลับมาซึ่งเหงื่อร้อนแตกพลักพลักพลักแล้วก็อยู่ในห้องเนี้ย เพิ่งมาเปิดแอร์ตอนประมาณช่วง 4 โมงครึ่ง 5 โมงเองเนาะก่อนหน้านี้ก็อยู่ไม่ได้เปิดแอร์เลยเนาะ ดังนั้นวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนแล้วเหงื่อแตกแบบแตกมากแตกแบบแตกแตนเลยคือเป็นคนผิวมันด้วยดังนั้นจะบอกว่าอ่ะให้ดูก่อน จะเห็นว่าถ้าเห็นด้วยจากกล้องเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างมากแต่ถ้าดูจากภาพถ่ายเนาะจะสังเกตว่าบริเวณแถวๆเนี้ยหรือแถวๆเนี้ยนะด้านที่เขาเรียกอะไรด้านที่ทาแป้ง Laneige Neo Powder เนี่ย มันยังมันน้อยกว่าถามว่ามีความมันทั้งคู่ไหมมีความมันทั้งคู่แต่ด้านที่เราทาแป้ง Laneige เนี่ย ความมันมันน้อยกว่าเนาะความมันมันน้อยกว่าแต่ต้องบอกว่าด้านที่เป็นแป้ง Laneige เนี่ยถือว่าเขาก็ติดทนนะเพราะอย่างที่บอกวันนี้โหเหงื่อแตกพลั่กแบบ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนไปวิ่งมาแตกแบบโอ้โหหยดเป็นติ่งๆเลยอะแล้วตัวแป้งอะเขาก็ยังแบบคุมความมันได้ยังดีอยู่ยังมีหลงเหลืออยู่บนหน้านี่ก็ถือว่าดีแล้วเนาะเดี๋ยวมาอธิบายอีกทีนึง ทีนี้ด้านเนี้ยด้านที่ลงแป้ง Neo Powder เนี่ยอย่างที่บอกว่าวันนี้เหงื่อแตกมากเนาะก็จะเห็นว่ามันยังมีคือหน้าอาจจะเริ่มมันบ้างแล้วแหละแต่มันก็มันน้อยกว่าทางนี้แล้วว่าเราเอานิ้วสัมผัสไปที่หน้าเนี่ยเรายังรู้สึกได้ถึงมีแป้งๆอยู่บนหน้านิดๆหน่อยๆอ่ะยังมีความรู้สึกเหมือนเป็นแป้งๆแต่ด้านนี้เวลาสัมผัสไปเนี่ยมันจะมีความเหนียวๆนิดนึงมันจะมีความเหนียวๆเหงื่อๆเหมือนเหงื่อๆนิดนึงเนาะแต่ด้านนี้ยังแห้งๆแมตต์ๆอยู่เลยเนาะ แต่ว่าจะเห็นว่าตัวแป้งเองอ่ะมันก็ไม่ได้แบบจะเห็นว่าจากที่เราลงแรกๆเนี่ยแป้งด้านที่ลงแป้งเนี่ยมันจะมีความเขาเรียกอะไรไบรท์ขึ้นนิดนึงใช่ป่ะเบลอหลุมขนนิดนึงแต่ตอนนี้ก็ความไบรท์เลยก็ไม่ค่อยหลงเหลือแล้วแหละแต่ถามว่าความคุมมันของเขาก็ยังอยู่ ดังนั้นถือว่าคุมมันค่อนข้างดีนะ คุมมันค่อนข้างดีเลย แล้วก็ทำให้ผิวยัง matte อยู่ทั้งๆที่วันนี้โหเหงื่อแตกแบบ แตกไม่รู้จะแตกไงแล้วอะแต่ยังคุมมันยังได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วอะถือว่าค่อนข้างโอเคเลย ดังนั้นเดี๋ยวตั๊กจะมาให้ดาวเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวสรุปเลยเนาะสำหรับ Laneige Neo Powder ตัวนี้นะ ตักให้เอาไปเลย 5 ดาวเอาไปเลย 5 ดาว ตักชอบเพราะอะไรอ่ะอย่างแรกเลยแพ็กเกจโอเคเนาะตัวตะข่าย ดีมากเขาเอาผลิตภัณฑ์ออกมาได้ คือเอาผลิตภัณฑ์ออกมาไม่เยอะมากอะกำลังดีเห็นปะคือเราทาไปเนี่ยมันก็กำลังนวลๆกำลังดีๆเลยเนี่ยกำลังนวลๆเห็นปะมันก็แล้วก็ตะข่ายเขาก็โอเคเนาะดังนั้นถามว่า ตัวเขาเองผลิตภัณฑ์เขาก็โอเคอ่ะเดี๋ยวตักลองทาทับให้ดูนะทับข้างหน้าเลยแล้วกันนะ แล้วก็ทาทับได้แต่ว่ามันทาทับได้เนี่ยเห็นปะมันเติมระหว่างวันได้นะไม่ได้เป็นคราบเป็นอะไรแต่ก็คือเช็ดเหงื่อออกให้หมดก่อนนะเนี่ย แต่ว่ามันทาทับได้เนี่ยทาให้ดูไปเลยแล้วกันเนาะไหนๆก็นั่นแหละนะอ่ะ แล้วก็เรื่องอื่นๆที่ให้ 5 ดาวอย่างที่บอกคือเขาทำให้ผิวดู bright ขึ้นมันไม่ได้เปลี่ยนสีนะไม่ได้ทำให้สว่างแต่มันเหมือนกระจ่างขึ้นอ่ะ แล้วก็มันเบลอรูขุมขนได้ค่อนข้างดีอย่างที่บอกราคาไม่ค่อยแพงด้วยนะแต่ไม่บอกราคาแล้วกันเนาะแต่ว่าใครอยากได้ก่อนก็ลองดูแล้วกันสำหรับตัว Neo Laneige Neo Powder ตัวนี้นะอ่ะโอเคก็วันนี้ไว้ประมาณเนี่ยมีแค่นี้แล้วกันเนาะเหมือนเดิมเนาะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tak Get Boo ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะว่าเราจะรีวิวอะไรหรือพาไปเที่ยวไหนเนาะยังไงวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย